โอ้โ้โอ้โอ้คอยดึงกระดะมือจะดิงหน่อยเนาะโอ้ยมาอื้นกับแปนแ้วนี่มาื้นกับแปนแล้วโอ้ตรงแห้งอยู่เนาะมีแผนการมีแผนการเช็ดอย่างไาใช่ดินดอนตอนโดย ปลูกปลูกปลูกต้นกล้วยบ่ปลูกกล้วยปลูกพักเนาะอ่ดินนี่เบิ่งโซ้งนี่ก็คือสีงามอยู่พี่น้อง่างไเนาะดินดำเป็นน้อยเนาะอ่าดินดำน้ำซุ่มเั่นนี่ชาวบ้านได้น้ำน้ำบาดาลนี่โอ้ถักเลยเมนดินนั้นน้ำซุ่มนี่ได้น้ำบาดาลจากจากบ่อนี่จากดอนี่โอ้ฉุกขึ้นอ่าดูบ้านนี่มุกขามานี่งโดย อ่าประมาณรักละสอเมตรนี่นะอาคิดว่าจ,ากจากักจักรักหรือว่าเอานี่วันแกเนาะสามสามชิปสามชิปหักคูณคูณสองเอาสิเนาะมันจังไลง่ายอืมแต่ว่าแต่อะได้มีงบรเรออกพี่น้องเนาะถามไว้หาข้าวหรือซื้อเราพี่น้องเลย แต่มีการยังดีใจน้ำอ้ายเล่าพี่น้องน้อที่ว่าทีได้มีหัวมีเคนะพี่น้องน้องเพราะวา่าตะว่าโรคโรคเน่นยังว่าตาเออเห็นยังน,นนะงัดต่อนน่บโอ้มาบอท่านชมเนาะคอยฮ่าต้ สบายดีเด้อเนาะสบายดีเนาะสบายดีให้ชุมงัดิน้งลดินดินันนี้ปลูกมันคือสิงามเนาะข่ยวาเนาะดินไปดินดงนี่เนาะมันไหนหัวใหญ่เลยข่ววเพราะว่าย่างนึงดินก็กว้งเตอร์แคคเนาะนี่เีวราลุกมาลุกตรงนี้ลุกอาไววนี่นะลุกมันมันสีบเกิดไป แเาทางนะมันเป็นตมันปักอันเาแล้วอะไรเบียดไปเนาะตอนั้นเนาะเนาทางอะเนาะเบียดไปเนาะเนาะมันีเป็นต่อคือคือว่าแล้วมันมันแข็งน้อยเนาะแม่ขออ้แล้วเปลาเดีอลองลุกดูว่าตาเจ้าเราลองดูห่ะอ่อนฝุยฝุยแล้วไปจกดิ โอ้ม่ร่วมอได้พี่น้องเนาะนี่อ่าเห็นคนเวียดเพิ่นเอาไปเฮ็ดปุ๋ยเด้นปุ๋ปุ๋ยบ่กับกับไม้อันกับอันอันนั้นิวนะใบิวนะอใบใบต้นิวนบ่ใบิวเพิ่นซื้อดเออหาเนาะอืๆ่เเด้ึงปุ๋ยปเนาะเออนี่บ่าปานดพี่น้องเนาะอื พื้นอ <1971. S 2> Arizona, ะไรที่นี่เอาพี่น้องนอๆกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเนาะอาฮ่าเพื่อรามอ่สินี่ก็นี่นะแดี๋ยวฮวันนี้ก็มีมาอีกแล้วเฮ้คือบอรู้จับไงใส่รหัสโอ้ยเนาะแต่ว่าไล่รถนี่มันสีขึ้นไปได้ เงนบอมีหุบรถเลยบอต้องบอต้องได้ร sí like ุ่นนะครับฮิตบอเอาไปยืนหาเพิ่นแล้วแหละโตหาเพิ่นตรงเลยโอ้โได้คอยปรจักษ์ขึ้นกันรุ่นเซนผ่าน้้ำดึงเ่สือเคยเคยมีคนได้อยู่บอแมนมีบาหนาได้ถ่ายลงช่องยูทูบอะไรอยู่เราเคยได้อยู่ในบ้านนะ

ได้่าบุเรียนตาเอ้าลงดูคือลงเขาวะเย้บ้านนี้โอ้โหคือถอนกันคือลงกล้าแท้เนาะโอ้โอ้โอ้มอมบุ้มเหมือนที่อืออ่าโอ้คอยดึงจะดมือจะดึงหน่อยเนาะโอ้ยมาอื่นกับแปร์แน่เลยมาอื่นกับแปนแล้ว ดินดินนี่ดินงามเลยนะดุมันนะน,นี่ตลอดเด้อปลูกพักปลูกงาได้เรื่องเลยดุมันนะนี่ตลอดเลยอดเลยะเมื่อยเลยเมื่อยเลยมันแดดพี่มาโลกมันห่มพี่ท่าเอ้ย <c oughs> นี่มองมุมนี่บอกห่มพี่ได้ทัน

ยังเลยแงกิวแตกิขอบคุณขอบใจเออทีมทีมเนเยอะแปลว่ายังาษมเวดอีกนะอ่าสมาเวดอีกเนยอเนเอะแปลว่าขอบใจอืแปลว่าอะไรไเอมันเนเยอะมันถือกับแสงแดดด้ตะบนแยงเด้ไตะบนแยงตะบงตะบนแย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 งบ่มีแยง พวกรองคนอื่นเขาออตะเบินยะตะเบินแยงตะเบินประตะเบินแยงเตะแตอีน้องล้าน่ะโอ้แต่ว่าบ่มีเงินบ่มีคำไปแต่งเอาน้องล่าโอ้เห็นน้ำเพลงเขาได้ยินเพลงตะเบินยะตะเบินแยงตะเบินประตะเบินแยงเตะแตงีน้องล่าไอ้บลูจำลาจงสุภามาลาอ้โอ้โหละน้อย ลั่าแล้หมั่นมาเน่ยหยังทีจะรอกอมาขึ้นอีกบูบูมีฤีได้กันในเพลงกันจะรอกออมาขึ้หักเอ้ยหักสามัคเอ้ยน้องนี่คอมมนพี่้องเ้ยเนาะไปคอมเมนเอ้ยเจ้าเป็นไอสบายสบายน้อยน้อยก็เป็นไอเนาะน้องเนเอ้ยน้องบ่ เป็นว่าไม่ยิ่งนะสิใหญ่สำหดัเท่าหัวงอกันยังเป็นน้องเ้วยอ่าด้วยอ่าเราไปล้มกันอยู่จะได้โซกละเฮ็ดไอ้เอตายต้ท um is ้องไมมีอหญ่จังนะอืมไปด้วยเมียกเท่าจ no hey! ังนะเฮ้ยข okay. right. mm ับหน้าขับในใช่ยามเออเลยแมวเราเจ้าหูปะเอ้แมวเราอยู่สายบ่าวอยู่ตะขอน่ะเจ้าเด็กเหรอเจ้าก็มีอยู่ตะขอไม่ยากนะไม่ยาของไอแม่ตะกี้ไอแมว เขาเคยเอาเมียทอปเมียกระเทยว่าเอื้อแมวเราเป็นเราเป็นกระเทยหากค่อยเอิญเราเอื้อยแต่เราเป็นอ้ายความจริงแต่ค่อยน่ะเอิญเอื้อแต่ซึ่งเราเอื้อแมวเราเอาสุดเซ็กซี่ให้ค่อยใส่นะมิดรสุดเราแหละเอาไประย่บาลนงพงศ์ว่าค่อยยังสิบม่ลืมเราถ้าว่าเราไม่ยามค่อยค่อยก็ยังเฮนดีเสมอยังไงเราไม่ยามอยู่บ่ยเอื้อแมวบานตะค้อตะคาม โอ้บานตะข้อตะคามูโดยหากคอยนะก็มีอีกมูนั่นนั้นหญ้าหญ้าพินหญ้าพินหญ้าพินบานตะขอนะหญ้าเลยน้องทางของเขาไอ้แม่เลยน้องทางพัวเกราเห้องเขาไม่เฮาแต่เขาลงทีบไปกล้คอยเนี่พี่ทรงเขาเขาลงถีบแต่ไอ้แม่เราเป็นยังยังเราเป็นหย่อนเราเอาแลนเราพาคอยเอาแลนเอาแลนคือเป็นเอาแลนอยู่ปากควยสากเอแล้วมันพิษเนี่ย มันพิษงอนว่าสักซิอยู่ฮัอเขาไปเอาได้แหละแม่เราทำไรชาติสิบอ่ะหากว่ากระเทินว่าเขาเอาไปแล้วก็คือว่าเอาเ็นไรพอแม่พี่ป่าคงที่อภัย้ได้ไม่ละว่ะผู้อยู่เราเ่าเอาเอากินลูกเขาแม่เขาแหละนะคะมันแล่นกับแม่เขาแต่ลูกพอยมักได้แล่นเจ้านี่แต่นี่เอาไปขายลูกกอยนะ ตงกับมีเนียแวแยทั้งบอกทั้งเฮ็ดมล่นแล้ววะเนี่ยพมเล่นไปไอ้กนเนี่ยพาเรามาเฮ็ดเวียกนะพากันโอโลมัได้เนาะไอ้วาอยู่นะบัดโมไปเดยเดินได้ห้อมเี่นะครับพวกเรมกโฮมพี่น้งเลยพาแล้วอยอยากมาเมื่อยเลยไปพักก่อนชวนได้เทิดแล้วะเมื่อยกนหรอปะจะไปจะเมื่อยก่ล้อจด้ลืมเด้อยู่ในห่อ ฝนตองแห้งบ่ใชายอยู่ทางบ้านทางนี้แห้งร้อนก30มื่ออืมชื้นตกแห้งอยู่เนาะมีแผนการมีแผนการเซ่นอย่างนี้ให้ดินดอนตอนนี่บ่โดยวนี้ปลูกต้นกล้วยบ่ปลูกกล้วยปลูกพักเนาะอ่ดินนี่เบิร์กช่งนี่ก็คือสีงามอยู่พี่น้องเนาะดินดำเป็นไม่เนาะ ดิดนดำน้ำซุ่มนะนี่ชาวบ้านได้น้ำน้ำบาดาลน,นี่โอ้ยคักเลยเมนดิาดานดําน้ำซุ่มนี่ได้น้ำบาดาลจากจากบอ่อนี่จากดอนี่โอ้ยุกขึ้นอ่าเดี๋ยวบานนน้ำน้ำนอง,น,อง,น,น,องน้องอว่าใช่ใช่ไหมน้องน้องเจ้าเออแตหาเสียงมาพูดพักคญุญญากใจใรจริงใจเพิ่มอีกเนาะหาได้อยู่เนาะอะ มีแผนการปลูกต้นกล้วยปลูกพักปลูกยังอีกแล้นะพอได้อยู่ได้กินเนาะก็าวคืออยู่ได้พี่น้องเนาะดินมันก็โอเคอยู่ดินดำน้ำซุมเนาะเห็ดหัวคักๆกน้อยเนาะแหมหัวคักๆนี่โอ้ยพวกเบ้พวกไก่พวกอันขัวควาย้ขาวไรโอเคเลยาาตนนงเะมีอมตะนางแต่ว่า สมมุติว่ามีนี่ดีใจว่าเคยคิดอยู่ว่าว่าสิมีอยู่บ่มีคนมาแจ้งอยู่บ<อ>่าอยังบ่มีเนาะอะยังบ่มีพี่น้อยเนาะงบมาแจ้งเรื่องหัวเรื่องหัวยังบ่มีหน่อยเนาะ,ะแต่ว่ามีหัวเนี่ยโอ้คักพี่น้อยนะ่างไเนาะหัวแอมคักเด็กกั รักนี่ประมาณจักรักนี่ไอ้ชะมูมมปประมีหุบขมานี่โดยประมาณลักละสองเมตรนี่นะอาคิดว่าจักจัก,กถ้าคุณ่ท่นได้เบิร์ผักนะเนาะหรือว่าเอานี่โมน,นักเนาะสามสามชิปสามชิ้มหาคูณคูณสองเงาสิเนาะมันจังไลง่ายอืม สบายแต่ยัได้มีงบดอกพี่น้องเนาะถามไว้ขับข้าวชื่อหรอกพี่น,อนาา้งงอ,นองเลย <G ül üş> แต่ว่ามีการยั่งดีใจน้ำไอเล่าพี่น้องเนาะที่ว่าสิได้มีหัวมีเคนะพี่น้องเนาะเพราะว่าทว่าโลกโลกหยาตองเรียบร้อยแล้วอู้ฮะการปลูกเครื่องพังสิโอเคพน้องเลยอืมโอ้โ,โ,อโลกไงแต่ช่วงนี้เน,นาะไอเน,นาะเนี่ยผลเนาะนตเมนทาว่านัหนโอ้โอโยไม่อยากขึ้นครับ โอ้ยลึงลังกลางลังลังต <c oughs> ้นสิฮักพุ่นแห่หญ้านี่น่ะโอ้ยชั่วแล้วครับเฮาพันมันก็เป็นตอเนาะอืออือาซเมื่อพักอนอ้ย,อย,อย,กกอยเดับตนแรยังลกม่อันนี้ก็สิได้เข้า่มก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่่มก็มีง่ายลกทั้ง่ม่ว่าอนดว่าอนดเาไหเนาะอเ หน่อยนะเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆไอเหมือนกับพนะักพ่อนเนาะเมนแลเห็ดไปทีๆห,ห,หน่อยอย่าเฮ็ดคือจนะังอันเปิดเอิ้อนอย่างพี่น้องเลยเนาะเฮ็ดอันไปจะซ่าคือเต้านี่พี่น้อนเนาะจะเรื่อยมันก็แลวเองมันดีกว่ามือมือยอย่างแบตเตอรีเ,รน,เน,นีย่ยม,มันเบล,ลแล้วเวน้อไอ้มันบม่มีหม่องแล้วยนเลยอ่าขัดแล้วเด็กกัน,นแล้วบัดน,นี้เฮห็นอ่าได้ก็ต๊อบเลยนาะดีใจน้ำไอ้แล้วพี่น้องเลยมีเตียนซานนอนคักๆเลยอ่าก็นอนได้ คืนวัดมือคืนนี่น่อยกับมือนี่เนาะสองคืนปอนอนสองคืนแล้วาสามมาแรงนี่ป่อืมอ,อืมอ,อืมกรต้อพี่ตังเลย

อยู่โบเลยมาเป็นม่วนเมื่อยโชคดีเด้อทำหน้าหนอดซองเด้อเราจะกู้ใจกันว่ามีประหลัดทางเลยเบิ้งแสงตะเวนโลกใครคอยกงสีเข้าใจเออโอเคขอบใจเล้วโดยกันมีคนแปลกๆหน้านเลยเบิ้งแสงตะเวนเขากงสีสแกนให้ดังเลยไม่บวกไม่ลบคอยนิรัยตามแสงตะเวนตลอดแน่นบวกเลยดเลยว่าคอยนั้นสิว่าให้เชเจ้าเลือร้อนเด็ดขาด แหละเขาไปซื้อนั่นจะไดหนบอกให้เขามาไหวได้สิเจ้าเข้าในเมืองหรอเห็นบอกเขาไปซื้ออยู่ห้วยซางหรืเขาไปกินอยู่ไซอะไรเห็นอยู่ขี่รถมากี่นี่เห็นคนโยกินี่เลยไปขี่รถไกลกันแม่เห็นเห็นคนกายไปอยู่เลยคนไปซื้อเข้าเปียกให้เขากินเออเอ้ยถ้าได้กินข้าวแล้วเถอะเขากินอยู่เขากินแมงกีหลอกินนี่นะหายเขาบ่อิ่มจงไว้ให้เธอกินอยู่บ่อกเขากินเบิ้ดกินเบิ้ดไม่ได้ให้เรากินเออจงไว้ใะไอ้เรากินได้ อ่ามีมีไฟในมาหาเลยมือนี่หลายคนบ่อือนอนไงนอนทางไอ้แล้วก็ลูกเนี่ยได้โทรศัพท์ไอ้เออเดี๋ยวนี้นะจะได้โทรศัพท์โทรศัพท์เดี๋ยวัติสะรรค์ด้วยซองซ้ำเส้นก็มีบ่ไหวบ่มีปัญญาสื่อเฮาลินอือเพราะว่าเฮาอยากลินเปลีนเปลี่ยู่บ่โดยเฮายากฟังแต่เพลงเฮาบ่ได้ตังเศษอยู่บ่ตังเศษเนีเฮาก็ได้อ่าหมอลำหมอได้บ่หมอลำออมอม อยากได้ิโหลดในยูทูบกับทิกตอกให้เฮาเลยกับพ่อเออโอ๋อยูทูบ oh, กับทิกตอกมันมาอยู่เรื่อยลำเครื่องนะเลยแล้วเฮาก็ม่ได้จากไส่ซิมอีกไปนี่เอเอเฮาไปจากไซส่ซิมโทรอีกเฮาอยาก็รินเบิ่งแบบแบบผลิษัทเฮาด้วยซัพพอร์ตเลนะมันจิตซิมโทรมันก็บ่ใส่ซิมมันก็เล่นบ่ได้เลยมันโมเม้นท์เอาครับซื้อซิมโทรเดี๋ยวนี้ต้องต้องเขาลงทะเบียนข้างในถา<อ>า้าบ่ลงทะเบียนก็ลินบ่ได้อือๆๆค่อยซือ้เอเห็นบ่ ค่อยซื้ออยู่บ้านนาทองนะค่อยลงทะเบียนค่อยเอาใบสมุนครัวนาบ้าวค่อยลงทะเบียนนะคะมะโกมะโกน้ำเปลี่ยนเอาสิมค่อยค่อยไปซักโทรศัพท์น่ะค่อค่อยลงทะเบียนค่อยซื้อแซนตปอายแต่อันอายะก็ได้ลูกนาบ้าวคยนั้นเป็นคนไทฮูปต่างนาค่อยค่อยนํำเมาติไปหาเลาะซื้อเครื่องตอนมือค่อยลงทะเบียนมือน่ะลงทะเบียนอยู่อยู่จนซุ้มลำถ้วยโดยมาค่อยนี่แหละ เคยลงทะเบียนกระหอดศูนย์คนแล้วเนาะสี่บอดบะมองศูนย์ค่อยนี่แหละโตเป็นเป็นเลยนี่โดยหากว่าเขาอยากตั้งนาพวกนั้นยันค่อยรวยคนงบ้านสุกวยน่ะนันยันค่อยรวยอะไรนี่ค่อยนัะตี๋เนาะเดี๋ยมีทางเอฟซีผลมิ่นว่าเอ้ยใบป็นบ้าเอ้ยใบป็นบ้าอยู่บ่ปินบ้ป็นบ้าเขาส่ว่าเป็นบ้ากระยาแต่ว่าคนบ้านสุขวยนั้นยันค่อยรวยเอิตซาค่อยว่าค่อยคิดรัก การลักเรื่องลักตอนยังน้อยๆนั้นลักแค่ลักแค่เพราะว่ายังเพราะว่าพ่อแม่คอยเลี้ยงคอยปกุมปกุมยังย้อนว่าทุกอย่างไม่ละวะคอยคอยลักอยู่ทุกทุกอย่างเปทุกางด้วยหาลูกคอยนั้นคอยมีลูกอมาติบันกระเบาเซนนั้นนะบเอาคอยตีขึ้นมือขึ้นม้านี่คอยนั้นออต้นลูกคอยหายคอยไปหาแง่ไข่หมดแดงคอยไปหา ยังแล้วก็ซื้อมาม่าให้ลูกคอยกินคอยเลี้ยงลูกคอยคอยเพราะมีเขาโดยเพาคอยนี่เป็นคนทุกแต่ลูกคอยเดี๋ยวนี้น่ะอยู่บ้านกระเป๋าเซผู้หนึ่งเลยอยู่นะพี่น้องของพ่อคอยไปเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ใครเป็นคนที่ต่อให้ไปอยู่แม่สะยั่นบ้านนานองค์ค่ะและลูกพ่อโจ้มือนั่นน่ะบ้านยังไลเก็บคอยอยู่ในดงมาทั้งหมดนะเอาเงินให้คอยอีกว่าโตนี่แหละโตเป็น แต่เขาก็เป็นคนดีอีกลูกประโจมบ้านประเสริฐลำเบียดนะบ่โดนคนนั้นแหละให้เขามาหาคอยเด้อคันวาาเจอพบเจอบ่โดยให้มาพบเจอว่าคนนั้นแหละที่เอาเงินให้คอยว่าลายซ้ำรายคอยบู้คอยจำมาได้ประสี่ห้าสิพันนี่แหละแล้วคอยก็ไปซื้อมาซูปเงินนั่นน่ะคอยยอมเขาคอยไปซื้อมาซูปซึ่งนั้นเคยติดมาบ้านนี้เช่าแล้วว่าบ้านนี้บ้านนี้นั่นคงซีซูปก็ได้บ่ซูปก็ได้ <ừ> แต่คอยนำเขาบปสิทธิย์ยาไปบำบัดคอยสูบก,ก็คงสิบัวใต้ <ừ m. S 2> แต่คอยนำบริยักษ์สูบซื้อเพราะสิทิสูบเนาเศร้าแล,ล้ลนะวบบบนี้เดือด้เนาะพอคอยเป็นบ้าบอกคอยบริเป็นบ้าความความจำคอยมีเต็ม <ừ m. S 2> เห็นคอยเป็นบ้านี่ก็เป้าวอนให้ทำบุญให้ <ừ m. S 2> ทำบุญให้แล้วก็ให้เออนีไม,ม่ว่าน้องแล้วพอให้พิมพ์อีไม่เป็นน้องเศร้าคอยได้พัว่คอยนี่ก็ปาวอนไปทรมานนีไอแม่ีนบวกเที่ยวแล้ว พอว่าคอยนี Nay, ba, ่ในนี ba, am, Godzilla, ados, ้ออกจากเพื่อนปลาเพือนลุงคอยคอยนี่ยังนี่ไปอยากไปอยากให้เขาเลือดรอนให้เขาไปทามฮเขาไอ้นายเขาไอ้ร้อนหมดแหอแตลอ่ประวรเสียไปก็ได้สีไปทามยังสุขอยไปลูกเป็นลานสุขอยไปได้หู้ได้ว่าเมนผู้ใดคอยก็บปจักแต่เล่าเล่าเล่าก็เล่าขึ้นสวรรค์ดอกเล่าไปได้ลงนรกดอกห้าคงเสียให้เราขึ้นสวรรค์ดอกไปสวรรค์ผู้เราอยู่สวรรค์หูแหละ อ่าเอ้าๆเด้อทางนี้ส yeah um er> ิกลับก่อนเด้อเด้อบาดนี้เด้ออ่ามื้อหน้ามื้อหน้าสิเข้ามาเล่นนําใหม่เนาะพติยเพิ่นมือป่าเด้อก็ได้อ่าเ้เสบายดีเด้อเด้อเนาะสดีเนาะเอาดีใจนําเอื้อเนาะพี่น้องเนาะมีเฮือนสานอยู่แล้วบาดนี้เนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะลําลาไปก่อนเนาะดประการใดเนาะขอโทษขออภัยพวกพี่น้อง FC เบสุขุสุขคนพี่น้องเนาะคําได้ทั้งบัสดีอ่าบ่ประมลนเนาะขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเนาะสําหรับคลิปนี้ ล่ำลาไปก่อนน้าพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเดลยน้าสบายดี